กองทัพพีคลูกชายปราบยุทธพิชัยขึ้นแท่นพระเอกเรื่องแรกแต่กลับโดนวิจารณ์ไม่หล่อสมบทพระเอก ต้องบอกเลยว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับปราบยุทธพิชัย ป๊วยเฮง ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า สามสิบ ปี และต้องทำเอาสาวเล็กสาวน้อยกรี๊ดใหญ่กับลูกชายของปราบยุทธพิชัย อย่างกองทัพพีคที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตยิ่งหล่อจริงๆค่ะ และปัจจุบันทางด้านกองทัพพีคได้เซ็นสัญญาเข้าสังกัดช่องสามแล้วเป็นที่เรียบร้อย และขณะนี้ก็กำลังมีผลงานที่กำลังออนแอร์อย่างเรื่องให้รักพิพากษา Dare to Love ประกบคู่กับนางเอกเบอร์ต้นอย่างเบลล่าราณีแคมเปญซึ่งต้องบอกเลยว่ากระแสนั้นยังไม่ดีตามคาดสักเท่าไหร่ อีกทั้งยังมีชาวเน็ตเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์กองทัพพีคว่าหน้าตายังไม่หล่อและไม่เหมาะกับบทพระเอกสักเท่าไหร่ จนมีการตั้งกระทู้ว่าให้รักพิพากษา Dare to Love รู้สึกยังไม่โดนกองทัพพีคตกเลย แต่ในขณะเดียวกันก็มีชาวเน็ตเข้ามาเถียงว่าเล่นได้ดีการทำหน้าทำตาอะไรก็ดูบางแบวน่าเอ็นดู ฝีมือการแสดงโอเคเลย บทเหมาะกับเจ้าตัวสุดๆ เรียกได้ว่ามีทั้งกระแสดีและไม่ดี แต่ทางเรานั้นโดนตกไปเต็มๆเลยจ้า